โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน Warz Server New C นะครับทุกคนและเปิดคลิปมาบรรยากาศสวยๆกับพ็อปประดับ map อย่างนี้ ใช่แล้วครับห่างเหินไปนาน วันนี้กลับมานะครับ ผมจะทำการเปิดกล่องล่า skin นะครับผมของเกม New Z ทุกคนซึ่งกล่องนี้นะครับก็เป็นกล่องใหม่ล่าสัตว์เลยว่าก็แบบกล่องใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ทุกคนก็คือกล่อง Sandstorm Box Skin Box นะครับทุกคน Sandstorm Skin Box ก็เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ทุกคนก็เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมด 50 กล่องนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดไปเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับทุกคนพอแล้วคลิปนี้คือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามใครกดไลค์กดติดตามให้ผมอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวขอเก็บพ็อปก่อนนะฮะเดี๋ยวของจะหายเอา ก็อย่างที่บอกไปคือ จะมาเปิดกล่อง skin นะทุกคนก็คือแบบไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่คือครั้งล่าสุดที่ผมเปิดเนี่ย ผมได้ heavy เว้ยซึ่งเปิดมาปกติอะทำมาหลายคลิปได้คนเคยดูผมนะ ผมไม่เคยที่จะได้เขาเรียกว่ายังไงอะ heavy เลยนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ย บอกเลยว่าน่าจะมีโอกาสได้เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมได้ heavy พอแล้วคลิปเนี้ยมันจะต้องพัฒนาทุกคนเป็น heavy ขั้นสุดทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าของในกล่องเนี่ย ผมจะให้ดูก่อนว่ามันได้อะไรบ้างแต่ก็เดี๋ยวค่อยดูดีกว่า ผมจะลองถือเคสก่อน ผมจะเปิดในเซิร์ฟสักเอา10กล่องดีกว่า แล้วเปิดหน้าเซิร์ฟที่เหลือ40กล่องหมดเลยนะครับทุกคน หรือว่าอยากละ25ดีวะ เพราะคืออยากรีบออกไปหน้าเซิร์ฟเพื่อที่แบบว่าจะเปิดให้คนดูดูว่าของในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดช่างมันเปิดไปก่อนดีกว่าทุกคน คนมันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้นะครับ เอาสัก15กล่องดีกว่านะครับ ทุกคนมา15กล่องเปิดประเดิมนะครับ เอาไปเลย1มาเป็นหมวกเคไนท์ก็เกลือ เกลือ เกลือ โอ้โห เกลือไม่พักนะครับ แล้วจะบอกว่าตอนนี้ผมเปิดเซิร์ฟผมทำไมผมต้องนอนอย่างนี้ ใช่แล้วฮะ วันนี้ผมมาเปิดกล่องเนี่ย กูไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟฟาร์มเนี่ยนี่เซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟคนปกติทั่วไปเนี่ย ผมเลยต้องนอนหน่อยทุกคน เพราะถ้าแตกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เสียหายหลายตังค์นะครับ เลยต้องแอบๆนิดนึงนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มาเปิดในเซิร์ฟฟาร์มนะครับ วันนี้เซิร์ฟฟาร์มหมดนะฮะทุกคน อันตรายชิบหายเลยนะผมเลือกทรงน้อยๆมาในแบบคิริวูดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกสัก5กล่อง 2 อ่ะ 3 4 อ้าว 5 มาทุกคนประมาณ15กล่องใช่ไหมพอดีเป๊ะแล้วนะทุกคนนะครับ ก็เท่าที่ดูมาไม่มีของแพงเลยนะครับ ทุกคนที่เดี๋ยวไปเปิดหน้าตัวละครดีกว่านะครับเพราะว่าอันตรายมากตรงนี้แล้วก็คือจะลองเทียบราคาให้ดูด้วยว่าราคาไหนมันแพงบ้างเราจะได้แบบมี target เป้าหมายนะครับว่าควรเปิดได้อันไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่รู้ว่าทั้งหมดในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะเพราะผมออกมาเนี่ยออกจากของเกลือๆนะครับโอ้โห บอกเลยสำหรับซีรีส์ Sandstorm นะครับผมว่าสีมันก็ สำหรับผมนะผมเป็นคนชอบสีสดๆนะสีนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยสำหรับผมนะแต่รูปร่างมันสวยมันเท่เว้ยแต่ก็แล้วแต่ความชอบคนนะครับผมสำหรับผมก็ยังไงถ้าได้มาก็เท่หมดอะถ้าเราได้มานะอ่ะถอดบวกคลิกไว้ก่อนว่าเราไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูของในกล่องนะครับ C Collection มันจะดูตรงนี้ครับMarket นะครับผม Store ปึ๊บนี่ครับทุกคนเรามาดูว่าของในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นี่ของในกล่องนะที่คิดว่าจะแพงๆแล้วก็เป็นพวกนี้ครับทุกคนนี่กรอบทองนะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือไม่แพงมากแต่ก็ได้ก็ดีเพราะยังไม่ได้เลยครับทุกคนอันนี้คือนี่ แล้วก็ IMI มันจะเป็นของแร่นะครับทุกคนเป็น I แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะรูปร่างมันเยอะทุกคนไม่เหมือนปกติก็คือซีรีส์เนี้ยเขาเอา IMI มาเด่นสุดพอๆกับเกาะ Heavy แบบดีๆเลยนะครับทุกคนนี่ จริงคือขออย่างที่บอกไปครับกรอบทองขึ้นไปทุกอันเนี่ยจะดีมากเลยส่วนที่เหลือก็ฮันนี่ด้วยก็ดีเพราะฮันนี่ก็ได้ใช้อยู่นะฮันนี่แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ IMI กากอันนี้ IMI สุดนะครับก็ ถ้าให้ดีของเกลือขอมาได้นะแต่ไม่ต้องซ้ำกันนะเข้าใจไหมเพราะว่าเรามา50กล่องออกมาอย่างละชิ้นพอหรือก็แบบซ้ำกันไม่ต้องซ้ำเยอะที่เหลือมาเป็นพวกนี้ดีกว่านะครับของทองนะ <laughs> จริงๆนะครับแต่ตอนนี้คืออยากได้มากเลยคือ IMI นะเพราะว่าผมไม่มี IMI เท่ๆเขาเลยนะครับอยากมีแบบเท่ๆมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเปิดหน้าตัวละครเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูราคาของก่อนว่าราคามันจะเท่าไหร่นะ market ตลาดเลยนะครับ ราคา skin Sandstorm เนาะ skin ตรงนี้นะครับ ดูซิว่า top tier เนี่ยจะมีอะไรติด top แล้วบ้างนะครับหรือว่าถ้ายังไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะยังแบบเปิดกันไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวค้างสักครู่เนื่องจากว่าตลาดของมันเยอะนะครับ Sandstorm มาดูซิว่าจะมีติด top เท่าไหร่กันบ้างนะฮะราคานี่เรียงราคาสูงไว้เลยนะครับ แหมค้างงานจริงๆของมันเยอะนะคนขายนะ มาครับทุกคนมาลุ้นสิว่า Sandstorm ผมจะติดราคาอยู่ที่ไหนบ้างครับ top tier ไอ้พวกนี้มันตั้งกันมันมีคนซื้อจริงป่าวะเนี่ยทุกคนราคาหลักพันล้านเนี่ยมันมีคนซื้อจริงๆใช่ไหมพอตั้งกันตั้ง4อันเนี่ยแพงมากอะนะไอ้เหี้ยกล่องอะไรวะ มันเป็น Fallen Angel นะครับเกาะซีรีส์อะไรอะ Fallen Angel Chrome ก็คือซีรีส์โครมติดปีกนั่นเองนะครับโอ้โหแพงยิบหายเลยไหนว่า Sandstorm ผม ยังไม่ติด top tier สักอันหรืออย่างที่บอกไปครับที่มันไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะแบบว่ายังไม่มีใครเปิดได้ก็ได้นะครับ ดูดิ Sandstorm นี่ครับมาแล้วอันหนึ่งครับสไน250ถ้าก็ได้เป็นไปอย่างที่ผมบอกนะครับคืออย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกเกาะ heavy เนี่ยไม่ใช่ว่ามันถูกนะยังเปิดกันไม่ได้นะครับหรืออาจจะได้แล้วไม่ขายอาจจะใช้เองนะครับทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยที่แพงสุดๆคือ250ล้านนะครับก็คือสไน Heavy ไม่ใช่สไน Heavy <laughs> สไน R93 งงหมดละเพราะแล้วผมจะพูดว่าถ้าเป็นพวก Heavy ขึ้นไปเนี่ยน่าจะราคาแพงนะดูผมคิดว่า ไม่น่าต่ำกว่า300ล้านนะ Heavy ธรรมดานะแล้วถ้าให้ Heavy แบบอย่างเท่ๆก็น่าจะประมาณดูราคาสิถ้า Heavy อย่างดีผมคิดว่า น่าจะมีถึงแบบเกือบพันล้านนะทุกคนอะตีไปพันล้านก็จะไม่ผิดหรอกนะเพราะว่าของใหม่ด้วยไงทุกคนเอาความใหม่เข้าสู้นะครับทุกคนมาเริ่มเปิดเลยแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรดีๆไหมทุกคนนะครับ อ้าวจะกดเปิดเราต้องเอาเข้าคลังก่อนใช่ไหมผมลืม Open Case เดี๋ยวขอเอาเข้าคลังทั้งหมดก่อนนะครับ ลืมไม่ได้เปิดกล่องนานหลังๆนี้คือไปดักฟาร์มเขาคนเดียวไม่ใช่ดักฟาร์มไว้สิไปให้เขาดักฟาร์มนะทุกวันนี้นะครับโอ้โหโดนดักไม่พักนะครับแหมคือจะอิ่มแต่ละคลิปจะโดนกระดิษเนี่ยตายตลอดเลยนะ <laughs> ขำๆมันไปนะครับทุกคนแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกผมมาว่าที่ผมฟาร์มแล้วได้ M1 เนี่ยเห็นบอกว่าช่วงนี้เขามีกิจกรรมปล่อย rate ทุกคนฟาร์มปล่อย rate ไม่แปลกว่าทำไมผมได้ M1 นะครับตกใจหมด มาครับ เหลืออีก35กล่องนะฮะว่าอย่างที่บอกไปไม่ขอเลยมาก กรอบเหลืองขึ้นไปอะมาหน่อยเถอะนะออกไปขวัญหูขวัญตาหน่อย เอ้ยโอ้โห ขอกรอบเหลืองเกือบได้กรอบแดงเลย แม่ มันแบบข้ามไหม skip ไหม ผมแบบไม่อยากลุ้นแล้วอะคือแบบ ค่อยไปลุ้นแบบ10กล่องสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ เฮ้ยโอ้โห250ล้านเกือบมาแล้วไง เกือบละ250ล้านผมเกือบมาแล้วไงนะครับ โอ้เกือบล่ำเกือบซ้ำแล้วไงโอ้ย my god my god ดูดิผ่านแล้วเยอะเลย โอ้โห my bed ของเทามาไอของดำมาเลย ของเทาก็ยังดีอะสีเทาๆหน่อยครับมันจะมีเกรดอะดำเทาทองแล้วก็แดงนะครับ ผ่านให้อยากแล้วก็จากไปอันนี้ก็ได้แล้วด้วย ขอไม่ซ้ำเยอะว่าขออันที่ยังไม่เคยได้หน่อยอันนี้คือของกากๆเนี่ยไอ้พวกเทากับดำเนี่ย ไอ้ยังไม่ได้ยังมีหลายอันเลยนะที่ยังแบบยังไม่ได้เลยนะครับ สวยไอ้ไม่ไปต่อนะครับ ดีใจเพราะว่าเพิ่งจะได้ครั้งแรกไงเอาไปใช้ก่อนแต่ถ้ารอบสองมาไม่ดีใจละ <laughs> ผมขอให้ไปซ้ำพอนะครับ ออกของอากาศของฮันนี่โอเคสวยเพราะฮันนี่นี่ skin ผมไม่ค่อยจะมีใช้ด้วยนะครับ มีไว้ก็ดีแล้วก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมอย่าเอามาซ้ำนะ <laughs> ดีใจแค่รอบแรกรอบสองไม่ดีใจละนะครับเริ่มไม่เอาแล้วนะเริ่มรอบสองเนี่ย โอ้ของทองของแดงเฉียดๆหลายรอบแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือไม่รู้เลยแหละครับลุ้นแค่ของทองขึ้นไปนะเพราะว่าหลักๆที่ผมอยากได้พวก IMI ธรรมดาแล้วก็ฮันนี่เนี่ยมันมาแล้วไงนะครับ ที่เหลือคือเอ้ยโอ้โห มันแทรกกลางมาทำไมเนี่ย ทองทองดำทองอะอย่างว่ะ โอ้ เขาท้องกันหมดมาหานี่ดำอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ยมาแทรกกลางเฉยเลยนะครับ สีทองล้อมรอบนะล้อมรอบกายนะครับสีแดงสีทองล้อมรอบกายแต่สีดำออกนะครับ แม่ หวาดเสียวมากเมื่อกี้หวาดเสียวมาก เมื่อกี้โอ้โหแบบ ทีมงานตั้งใจแบบทำเลทไว้แบบว่าดูดิโอ้โหดูดิดูสไนข้างหน้า มูเซอร์นะครับ SP66 มานี่คือบอกเลยว่าน่าจะแพงกว่า R93 นะครับ SP66 ดูดิ ตั้งใจแล้วแสดงว่าผมว่าทีมงานตั้งใจล่อตีนแล้วคือแบบเอาแบบสีทองมาล่อแบบแบบถัดไปอีกชิ้นหนึ่งแต่ไม่ได้ออกให้หรอกเอามาล่อให้นะครับ เพราะถ้ามันจะได้ปุ๊บเนี่ยมันไม่ล่อขนาดนี้หรอกนะครับ คาราบิดคารามงอยังไม่ได้นะครั้งแรกดีใจหน่อยนะครั้งแรก แล้วก็หมวก K Style ก็ยังไม่ได้มั้ง K Style แต่ K9 ได้กับไอ้หมวก M9 ได้มาแล้วนะครับ สีทองอยู่ข้างหลังโอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮีย บอกเลยอันเนี้ยมาเนี่ย พันล้านอันมาเป็น1,500บวกเลยผมพูดเลยท่านี้มานะสัตว์ เชื่อเมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าได้จริงป่ะ ปกติมันจะเลยไปอันหนึงแต่อันนี้คือมันแบบมันอยู่ก่อนหน้าอันหนึง มันเลยลุ้นแบบโอ้เสี่ยวมันจะได้นะครับขออภัยผมแหกปากนะคือคนดูต้องเข้าใจว่า ไอ้ที่มันมาอยู่โอ้โห กูอยากจะต่อยหน้าจอแต่มันไม่เกี่ยวกับจอคอมกูดีมันเกี่ยวกับเกมอะ SP R93 ไม่ออก แต่จริงๆคือกล่องเปิดช่วงนี้คือแบบของดีมันอยู่ถัดไปตลอดเลยนะ แล้วก็นานๆทีคือแบบได้ลุ้นมากๆก็อยู่ก่อนจะถึงนะครับแต่ส่วนมากจะคืออยู่ข้างหลังนะครับคือยังไม่ถึงนี่โอ้โห ของแดงมันล่อตาล่อใจอะทุกคน ขอคือว่าอันนี้ heavy ผมแบบอย่างนั้นผมขอ heavy อะผมมีแค่ heavy ธรรมดาใช้ก็ยังดีกว่าไม่มีใช้แต่ IMI เนี่ยอยากได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต IMI ขั้นสุดอะนะครับแบบอย่างดีอะนะครับ แต่จะว่าไปอย่างที่บอกไปเกาะ heavy อย่างดีในคลังผมเนี่ยก็ยังไม่เคยมีนะมีแค่ skin heavy ธรรมดา <laughs> ไฮ heavy แบบว่าอย่างดียังไม่เคยมีเหมือนกันนะครับ มาล่า skin พันล้านเว้ย ตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วผมจะไม่ว้าวกับสีทองละผมแบบเฉยๆแล้วเพราะว่าแบบ มันอยู่อย่างนี้บ่อยแล้วนะครับแบบอยู่ข้างหลังเนี่ยเริ่มบ่อยแล้วเริ่มชินละมุกเดิมแล้วทีมงานนะครับ ลา skin พันล้านเว้ยพันล้านพันล้านนะครับโอ้ย อย่าตื่นตูมอย่าบูมมาเริ่มมาละแบบนี้เริ่มมาบ่อยแล้วแบบว่าอยู่ก่อนหน้านะครับ เริ่มมาบ่อยละเหลือ17กล่องนะฮะเริ่มมาบ่อยแล้วเริ่มมาบ่อยแล้วบ่อยแล้วไง คือบ่อยแล้วนะครับชินแล้ว มาผมจะไม่กระโตกกระตากละกระโตกกระตากเป็นไก่นะทุกคนผมจะรอแบบนิ่งๆเลย เนี่ยอันนี้มาซ้ำแล้วไงแล้วก็อย่างที่บอกไปมารอบแรกก็ดีใจอะแต่ถ้ามาซ้ำก็ไม่โอเคแล้วอะ ตอนนี้เหลือ K Style ป่ะหมวกที่เปิด Night Vision ไม่ได้ครับที่เรายังไม่ได้นะ ต้องการ K Style มาเพราะยังไม่ซ้ำ อันนี้เหมือนได้ไปแล้วนะ K9 K Style แล้วก็ M9 ได้มาแล้วนะครับหมวกอะหมวก M9 อะ ทำใจไว้นะโถนิ่งแล้วผมนิ่งแล้ว เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วไม่ว่าจะออกหน้าออกหลังแต่ตรงกลางไม่ออกให้หรอกนะครับไม่ให้เราได้นะครับล่อตีน โอ้โหเฮียมาให้กูยิงบอสปะเนี่ย AK RPK นะครับ100 นัด จัดไป เกาะมีเดียม โอ้โห medium ต่อเนื่องเลยนะครับ ขายดีเว้ยวันนี้กล่อง medium ขายดีเว้ยลูกค้าเข้าเยอะทีมงานบอกลูกค้าเข้าเยอะเว้ย <laughs> แม่ง ไม่เอา medium สิของ heavy ไม่ก็ custom กอริล่าเฮ้อะไอ้เหี้ย medium 3,000ติดบ้าปะเนี่ย อะไรครับเนี่ย ทุกคน medium 3รอบติดแล้วนะ ไม่ตื่นตูมไม่กระตกกระตากครับนิ่งนิ่ง ใจถ้าใจเรานิ่งอ่ะ เราจะไม่เสียใจ ก็เฮียละมันเสียใจอยู่แล้วแต่คือเราต้องนิ่งไว้ก่อนอ่ะนิ่งสู้อ่ะทุกคน มันต้องนิ่งสู้อย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้จริงๆ สัตว์ เคตายก็ยังดีแม่งไม่เคยได้ เหลือกี่กล่องเอ่ย7กล่องนะครับขอเปิดกล่องไก่ล่อตีนก่อนเปิดกล่องล่อหน่อยแล้วเปิดล่อนะเปิดล่อนะเปิดล่อ นี่เปิดล่อทีเปิดนี่เปิดล่อเลยเปิด SP ไม่ใช่กล่อง skin นี่หว่าเป็นกล่องธรรมดาได้ SP พอแล้วคือ SP ต้องมาครับผมคือมันใบ้มาแล้วว่าได้ไซส์ SP พอแล้ว skin ต้องมาครับผม มาไหม มันมีอะไรที่ผมยังไม่ได้วะ skin ธรรมดาเนี่ยเคตายป่ะเดี๋ยวผมลองขอเปิดดูสิ ว่าอะไรที่ผมยังไม่ได้มั่ง เปิดเป็น target หน่อย ขอดูเป็นเป้าหมายดิอ่ะงั้นผมจะไม่เรียกร้องของสีทองขึ้นไปละกูขอเรียกร้องว่าที่กูยังไม่เคยได้ดีกว่าเอาเดี๋ยวขอจำก่อนนะอะไรผมไม่เคยได้มั่งอ่ะเคตายแล้วหนึ่งที่จำได้แน่ๆเคตาย อ่ะเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ store อันที่ไม่เคยได้ ถ้าที่ผมจำได้นะเราจะเมื่อกี้ก็มองใครจะมองทันวะเคตายยังไม่ได้แล้วก็ เทคนายก็ยังไม่ได้มั้งเทคนาย กระเป๋า หรือจะเหลือแค่นี้ทุกคนกระเป๋า เคตายแล้วก็แท็กปะเทคไม่ใช่แท็กเทคนายปะที่ไม่ได้แค่นี้มั้งทุกคนเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะแค่นี้ที่ผมยังไม่ได้นะ ที่เหลือน่าจะได้หมดทุกอย่างนะครับนั่นคือขออีก5กล่องเนี้ยเอา3 skin นี้มาทีก็คือ เทคนายนะครับกระเป๋าใหญ่ แล้วก็ มันชื่อว่าอะไรวะ เคตายได้แล้วนี่หว่าเฮ้ยก็คือขาดแค่กระเป๋าใหญ่อะดิถ้างั้นอะ ได้แล้วด้วยเอ้ยทุกคน ไอ้เหี้ย ผมเพิ่งเห็นไม่ใช่กระเป๋าใหญ่ ผมได้ของทองมาอันนึงกระเป๋า เอา อะโธ เพิ่งเห็น โอเคโอเค อย่างน้อยคลิปนี้ของทองก็ออกไปชิ้นหนึ่งนะครับคือกระเป๋าเริ่มต้นของเรานั่นเองนะครับมาแล้วชิ้นหนึ่งเว้ย เรารู้สึกว่าเหมือนผมจะไม่เคยมีกระเป๋าเริ่มต้นนะปะ skin อะ หรือมีวะแต่เอ้ยเอ้ย มาแล้วไง สันใน250 ล้าน ดอลลาร์ โอ้โหโอเคผมไม่โลภผมจะไม่ขอว่าทำไมไม่ออก Custom Gorilla ทำไมไม่ออก Heavy เพราะว่าเฮียดีกว่าไม่ออกให้ผมเลยมาแล้วครับ5กล่องสุดท้ายของทองมาอีก1ชิ้นนะฮะเป็นชิ้นที่2เพราะว่าชิ้นแรกเนี่ยเราได้กระเป๋าเริ่มต้นไปนะครับกระเป๋าเริ่มต้นนะฮะ มันคือกระเป๋าเริ่มต้นหรือกระเป๋า medium ไม่รู้แต่คือได้มาหนึ่งแล้วครับอันนี้คันที่2นะฮะ กระตุกสกุมีลุ้นเลยแม่ง มาแล้วครับทุกคน แน่ๆ250ล้านนะครับ ถามว่าขายไหมขายพี่อะไรใช้เองดิ เอา skin กากๆคนนี้ไปขายเอาทุกคนไปต่อครับ เหลือกล่องสุดท้ายแล้วปะ โอ้ ไม่เป็นไรทุกคน ไปฮะใบสุดท้ายนะครับผมถ้าจำไม่ผิดใบสุดท้ายของเรานะครับ เดี๋ยวจะได้เบิ้ลหมดแล้วปะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมล่า skin พันล้านถึงจะได้ไม่ถึงพันล้านแต่ก็ได้ประมาณ250ล้านก็คือ 25% นะครับของเป้าหมายเราก็มันดีกว่าไม่ออกเลยเนาะได้ของทอง2ชิ้นส่วนกระเป๋านี่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อย เปิดดูดีกว่าบางครั้งเดี๋ยวขอไปกดใช้ skin หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าจะใส่ให้คนดูดูด้วยนะครับแล้วผมจะเช็คด้วยว่า skin ไหนผมยังไม่มีบ้างนะครับแล้วก็ตั้งเป็น skin หลักไว้เลยนะครับไปใช้ trade zone ปึ๊บ แม่ อยู่ก็มานะฮะกล่องสุดท้ายใบที่5แรกเลยนะครับ ใบแรกใน1ใน5เลย กับไอ เขาเรียกว่าอะไรนะสไน R93 นะครับ อุ้ยแต่ถ้าเป็น SP66 อ่ะมันจะการันตีเลยว่าแพงกว่านี้ทุกคน SP66 อ่ะนะครับ skin อ่ะแต่จะแพงต่างไม่มากหรอกนะครับไม่มากไม่มากนิดหน่อยนิดหน่อย อ้าวลืมกด skin มาแล้วครับเดี๋ยวกดอันนี้ก็ได้นะครับ ขอนั่ง chill เลยพ่อหนุ่ม trade ที่มันได้ไหม <laughs> trade ตัวนี้ไม่ได้ด้วยนะครับต้อง trade ตัวอื่นนะครับ มาแล้วจ้า โอ้ไม่มีเลขร้อยด้วยอันนี้คือเวลปะ มาแล้วครับมาแล้วครับไอ้เขามองผมวะ โอ้นี่จะจัดของเตรียมวอลหรือเปล่าเนี่ยพวกเรา มาครับมาครับ skin เอาอย่างไรอย่างละไม่ซ้ำกันมาเปิดนะครับปั๊บ นี่กระเป๋านี่อ๋อคือเป๋าเริ่มต้นนะฮะไม่ใช่ medium เป๋าเริ่มต้นแล้วก็เกาะนี่เฮียนี่ขายดีมาก7ชิ้น medium ลองมาก็มึงเลย IBA แล้วเรามาก็จะเป็นนี่ครับ K9 ครับผมขายดีสุดๆแล้วก็โอ้โหลูกซองมอสเบิร์กขายดีใช่ย่อยเหมือนกันมอสเบิร์กเนี่ยลูกค้าเข้าเยอะแล้วสิ ดูดิ6อันไอ้เฮียลูกค้าเยอะจัดนะครับ ลูกค้าเข้าเยอะจัดๆนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอผมขอเตรียมของมาเพื่อลอง skin ก่อนเพราะถ้าผมไม่เตรียมมานะเดี๋ยวผมลืมว่า ได้ skin อะไรมาบ้างถ้าไม่เตรียมมามีลืมแน่นอนครับว่า ได้ skin อะไรบ้างจะได้แบบว่าลองให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า ได้ skin อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ เคตาย เคตาย เคไนท์ ปึ๊บ พวกชุดเกาะหมดยังวะเกาะมีเดียม มีเดียมโอเค หมดยังวะกระเป๋าใหญ่นะครับกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าเล็กนี่คือน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะกระเป๋าเล็ก ไม่ต้องใส่อะไรดีกว่ามาโชว์เฉยเป๋าใหญ่ อันนี้ป่ะเป๋าใหญ่ backpack วาเลนไทน์น่าจะนี่แหละทุกคน แล้วก็ต่อไปเป็นพวกอาวุธนะครับเอามีดก่อนมีคาราบิดคารา งอแล้วก็ไม้เบสบอลเบสบอลนี่ไม่เคยมี skin เลยใช้ไหนวะน่าจะนี่แหละน่าจะไม่ใช่ไม้เหล็กน่าจะเป็นไม้ธรรมดานะครับแล้วก็คาราบิดคารามงอนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปืนแล้วนะครับปืนก็จะมีเป็น ไอ ฮันนี่ แล้วก็ Desert ละอันนี้ไม่ใช่ MG ผิดกระบอกจะเอาลานะครับจะเอาลา <laughs> เอาปืนลาไอ้ร้อยนัดนะครับร้อยนัด Tec-9 ไม่ได้ดีกว่า ของกากาขาดอันนี้คือ Tec-9 นะครับไม่ได้นะครับ ส่วน P90 อันนี้มันไปเสี่ยงไม่ได้ป่ะมันเป็น P90 ธรรมดาใช่ไหม ลาไปไหนวะ ลามาริลาขึ้นต้นด้วยมาริซอนพอแตกไปออดเป็นมาริลาไม่มีป่ะ <laughs> ไม่มีใช่ไหม KT ได้ แล้วก็ RPK ไม่มีในคลังนะอันที่ไม่มีคลังนี่ก็คงจะเอาให้ดูไม่ได้นะครับ ลาก็เหมือนจะไม่มีด้วยนะครับ ลามาริลา อะไรวะปืนอ้าวเป็น P ก็เสียง P ก็ศูนย์ปิดเสียงนี่ว่าชิบหายละRPK นี่ได้ลองให้ดู แล้วก็ P90 ปิดเสียงนะครับ เสียดาย Tec-9 แม่งมีในคลังแต่เปิดไม่ได้โอเคคร่าวๆประมาณนี้ทุกคนมาใช้ skin เลยครับหมวก ลองเลยหมวก remove skin set skin นี่ Sandstorm ถ้าถามว่ามันก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะอย่างที่บอกผมชอบสีสดอะทุกคนอันนี้ก็สำหรับผมมันก็ ผมชอบอันนี้มากกว่าอะพวกนี้นะครับนี่ชอบนี้มากกว่านะครับก็ถือว่าให้คนดูคร่าวๆนะอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมจะต้องเซตเป็นหลักไว้นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับ Sandstorm ซีรีส์ใหม่ เอาความใหม่เขาสู้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skin ของ IBA นะครับผม ไม่ใช่ NBA นะนั่นบาสเกตบอลเด้อ ผมมีอันนี้อยู่แล้วนะครับยังไงผมก็ชอบอันนี้มากกว่าอยู่แล้วเพราะมันติดปีกไงของดีตัวท็อปในครั้งผมเลยนะเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นแบบติดปีกอะนะครับ ถึงว่าปีกมันจะน้อยหนึ่งก็ปีกอะนะครับโอเคประมาณนี้นะทุกคนดูเอา ต่อไปก็จะเป็น เรียกว่าอะไรเอ่ย สิ่งนี้ครับไมเบสบอล โอ้โหแม่งแล้วกูทำไมผมเดาอะไรก็ผิดไปหมดเลยวะ เป็นไม้เบสบอลเหล็กนะครับแม่งเอ้ย แล้วก็ปืนผมจะดูอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมดูในครั้งผมไม่มีปืนนี่เหรอวะไอชื่อว่าอะไรวะ ปืนAK 15นะครับ AK 15เหมือนจะไม่มีปะใครเขาจะเก็บวะปืนเนี้ยจริงไหม ผมก็ไม่เก็บคนหนึ่งอะ ซึ่งคิดว่าในครั้งผมก็ไม่น่ามีนะ AK 15นะครับ AK 15 AK 15 ไม่มีจริงๆนะครับแม้แต่ R93 R93 กูยังไม่มีไม่ได้ R93 จะมาใส่ skin ให้เขาดู R93 ก็ไม่มีนะครับทุกคน มันก็นั่นแหละให้ดูแค่เขาดูแล้วจะดูจากคนอื่นเห็นแล้วล่ะนะครับไป Desert Eagle ก็ไม่มี MG อ๋อมันคือ MG นี่ไม่ใช่ลาเนี่ย MG ถูกแล้วนี่ไม่ใช่ลามาริลานะครับ MG มีอยู่นี่ set skin โฉเลย set skin โฉเลย นี่ อ่ะผิด <laughs> ผิด skin นี่ skin อันนี้ skin นี่ทุกคน ก็สวยนะผมว่าถ้าเทียบกับสีแดงแต่ผมก็ชอบสีสดทุกคนสีแดงก็สวยกว่านะครับแต่ก็เมื่อกี้ถือว่าให้ดูคร่าวๆนะว่าประมาณนั้นนะครับอย่างที่บอกไป <laughs> โทษทีผมไม่อยากแกะผมพูดตามความจริงก็คือผม อะไรอ่ะพอเอา metal มาก็ไม่ได้นะครับมันบอกว่า metal ไม่ใช่เหรอเป็น skin เหล็กไม่ใช่เหรอ คืออ๋อคือยอม skin ไม้เป็น skin เหล็กว่างั้น ชัดเลยไอสัตว์ แล้วเมื่อกี้เขียน metal นะครับ เนี่ยเห็นไหม metal เห็นไหมเป็นตะบองเหล็ก แต่มาย้อม skin ไม้เราก็งงเลยทีนี้โอ้โหต่อไปเป็นไอไม้นะครับทุกคน เสียดายไม่ได้ไม้ขั้นสุดมานะครับนี่ พี่จะบอก นี่ครับก็สวยอยู่แหละแต่คืออย่างที่บอกไปเป็นคนชอบสีสดมากกว่าเพราะแล้วคือขออนุญาตเซตเป็นสีหลักที่ผมใช้ไว้นะทุกคน <laughs> ชอบสีสดมากกว่านะครับ อันนี้ดีกว่าปึ๊บโอเคต่อไปก็จะเป็น medium นะครับก่อนนี้ medium อันนี้ผมไม่ค่อยมี skin ด้วยแต่ผมมีอันนี้อยู่แล้ว นี่ครับทุกคน นี่สีมันก็ตามที่เลยครับสีไม่ค่อยสดก็อย่างที่บอกแล้วแต่ความชอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าธรรมดานะครับกระเป๋าเริ่มต้นของทองอีกหนึ่งชิ้นของเรานะฮะก็คือชิ้นนี้ครับโชว์อันนี้โชว์ได้เลย กระเป๋านี่ครับปึ๊บ แต่กูจะดูอะไรนะมองไม่เห็นนะดูได้แค่นี้ป่ะ เพราะนั่นคือผมขอเซตเป็น ของของผมอันนี้ไว้ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ ต่อไปก็จะเป็น karambit นะครับ รีบูฟ skin karambit ไม่ค่อยมี skin ด้วยอันนี้เลยเพราะเอกมันเป็นมันเก่าแล้วเบื่อละนี่ตอนนี้คือใช้งานจริงเลยนี้เพราะว่า <laughs> ไม่มี skin อื่นนะครับ ต่อไป Mossberg ครับ Mossberg ลูกซอง ใครมาวะ Mossberg เรามีหลาย skin นะครับแต่อันนี้ก็ให้ดูครับ ก็สวยนะมันมีความดิบเถื่อนเหมือนทหารจริงๆนะทุกคนนะครับ ไปเรา set skin หลักเราไว้ก่อน โอเคต่อไปก็จะเป็น Honey Badger นะครับ Honey Badger นี่ไม่มี skin น่าจะมีอยู่แต่คือแบบมีไม่เยอะนะครับนี่ ยังไม่ได้เซ็ตเลยทุกคน ก็มันดูเป็นแนวดิบเถื่อนเป็นทหารทุกคนมันดูเป็นทหารจริงๆครับทุกคนก็เท่นะมันดูดุดันอะดูแบบเป็นทหารจริงๆครับอย่างที่บอกไปนะครับมาเซตเสร็จก็เซตเป็นเดิมของเราที่เราใช้นะครับ <laughs> เซตกลับต่อไปก็จะเป็นหมวก K-Style นะครับ K-Style เรามีอยู่แล้วด้วยแต่คือก็ต้องใส่ให้เขาดูนะครับ K-Style นี่ทุกคน อะไรอะเทรดอะไรอะไอ้หนุ่ม เพื่อไอ้สัตว์ trade กูมาเพื่ออะไรเนี่ยของกูไม่ค่อยมีหรอกหนุ่มนะครับ มาก็ประมาณนี้นะสำหรับหมวก ไอ้ skin เมื่อกี้จะว่ามันก็สวยนะทุกคนแต่ผมมีอย่างอื่นอยู่แล้วไงนะครับไปฮะต่อไปก็จะเป็น กระเป๋าอันนี้ปะใช่นี่ปะผมขอดูก่อน ไม่ใช่ชิบหายละแสดงว่าผมไม่มีกระเป๋านั้นนะครับก็นั่นแหละคงให้ดูไม่ได้จริงๆ ต่อไปก็จะเป็น RPK เลินเลยครับผมอันนี้ไม่มี skin ด้วยอันแรกเลยก็คงต้องใช้เป็นของหลักครับ มัน trade อะไรมาให้ผมวะนะ buy skin กูไม่ได้ขายกูไม่ได้ขาย ไอ้หนุ่มเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวขอทำคลิปแค่นี้ก่อนโอเคโอเค wait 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 รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวกูขาย skin ที่กูซ้ำๆโอเคไหมรอก่อนหนุ่มรอก่อน <laughs> รอก่อนรอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวขอรีวิว skin คนดูก่อนไอ้หนุ่ม แม่งนี่มันจะซื้อ skin ผมเฉยเลยว่ะเป็นไงลูกค้าเข้านะครับโธ่ ไปรีบเลยรีบเลยลูกค้าเข้ารีบเลย ไอ้ skin สกัดซ้ำๆนะครับ หมวกอันนี้ ก็มีความดิบเถื่อนแต่อย่างที่บอกไปว่าเรามีอยู่แล้วนะครับของเรา สุดท้ายละจริงๆP90นะครับทีเด็ดอันนี้เหมือนจะยังไม่มี skin ด้วยก็ใช้เลยครับทุกคน โอเคหมดนะครับทุกคนก็คลิปนี้คงขอจากไปนี้ทุกคนขอตัวไปขาย skin ก่อนนะครับทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ